สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า ขึ้นมาเถียงฝั่งนี้ ปลาก็ว่าแต่ได้ยินเสียงคนย่างแตกสวดสวดมา ตัวใหญ่แล้ว กินเบ็ดเอาไปปิ้งเป็นหยัง มาเร็ว มากินเร็วๆ ปลาตะเพียน นี่ปลาตะเพียนน้อย แตกสวดๆ เกลืออาหารอยู่เสมอ กำลังสิพอปิ้งแล้ว มีฮอดปลาหมอคางดำพุ้นนะ ปลาดุกนาก็มี ได้เห็นอยู่โตสองโต ปลา ปล่อยก่อนอันดำนาอีกเด้ อาศัยตะวันอาหาร มันบ่มีอันหญ้ากินเนาะ บ่มีผักกินพุ้น มื้อนี้ก็ขึ้นมากับน้องทำ ยายบุญแล้วก็แม่น้องเหมย
สบายดี
ยายบุญหาก็มาแต่เลี้ยงวัว มักถั่วปีบ่นี่
แม่น ถั่วปี
มักแตงเฮ็ดข้างมันเด้อ กอขึ้นอยู่มันก็ลามไป มักถั่วปีคันบ่ฮอดยามมันบ่เป็นหมากเด้ ปลูกไว้ก็อยู่หั่นแหละ เป็นเครือซื่อเนาะ พุ้นมันสิใกล้ช่วงเกี่ยวข้าว ปกติยายรวยลาวปลูก ปีนี้บ่เห็นเพิ่นปลูก เพิ่นยากหลาน บ่ค่อยมีเวลาออกมานา แต่เก่าเพิ่นปลูกอยู่แถวคันแทนา ข้างสระน้อย เก็บยันเกี่ยวข้าวแล้ว เป็นหมาก จนยามแล้ง ถั่วปีเป็นถั่วพันธุ์โบราณ สั้นๆ หน่วยสั้นๆ แข็งๆ เนี่ย บางคนเขาเจ้าว่าตำแซ่บ แตง แตงก็กำลังเป็นหมากน้อย เบิ่งแหน่ มาแย่งกันกินหญ้าแซวแซว แต่จริงยายบุญแล้วไปเลี้ยงมาแล้ว ว่าสิให้กินยามมื้อแลง ไปเกี่ยวหญ้ามาค่ำวานนี่ ยังออกบ่ มาสิเด้ กินเร็วๆ อย่าไป มา อ่ะ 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 เอากิน มาดึงกินได้กระสอบ มุ่นบ่ละหญ้านี่ เกี่ยวมา 10 กระสอบได้กินมื้อเดียว อ่ะ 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 อ่ะ
เอาอีกแล้ว
ห้อง อ่ะ กิน เอา กิน อ่ะ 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 นั่น ตัวนี้ยังมาจกอีกอยู่เบ้อ ไป เทให้ยังมาจกอยู่ เทหลายแล้วก็กินบ่เบิดอีก อ้าว พอ มื้อแลงยังเทให้ใหม่ ยังเหลือหญ้าเก้ากระสอบ นั่น เทให้นะ มากินอยู่กระสอบพี้เด้ เฮ้ย งัวกะเก้าโต ปีนี้ขายออกสามโต หลายโตก็เลี้ยงบ่ไหว พอได้เลี้ยง พอได้กินหญ้า อยู่แถวเดิ่นเถียง มันเป็นงัวพื้นบ้านพี่น้อง งัวน้อยๆ มันบ่แม่นงัวพันธุ์ มื้อใดเกี่ยวหญ้าก็สิเอาหญ้าให้กิน มื้อใดบ่ได้เกี่ยวหญ้าก็ไปเลี้ยง มื้อนี้ยายบุญขึ้นมาเลี้ยงกับน้องทำ มื้อวานนี้น้องทำกับน้องเหมย บรรยากาศมื้อนี้ก็มืดฝนอยู่เด้พี่น้อง เมื่อคืนว่าฝนสิตกก็บ่ตก สิลงไปเฝ้าโต่งยามโต่งก็บ่ได้ยาม เมื่อวานนี่ก็ฝนตกหน่อยเดียว อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่เป็นบ่อนพักผ่อน บ่อนนั่งกินข้าว และก็บ่อนนอน อยู่ใต้ฮ่ม มะค่อ แต่คุณรู้หรือไม่ ว่าอยู่ใต้ต้นมะค่อนี่ มันมีรังแตนใหญ่ มีแม่แตนเป็นร้อยโตพุ้นเด้ บ่แม่นต่อเด้ เป็นแตนเนาะ มีแตน มีต่อ มีผึ้ง มีอยู่สองฮัง เดี๋ยวจะให้ดูท่านผู้ชม ฮังใหญ่มาก ถ้ามันลงมานี่สิได้ไปหาหมอเลย นั่น ดู เห็นบ่ เดี๋ยวจะซูมให้ดู อันนี้คือรังแตน แม่มันนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าแตนกาบเนาะ ฮังมันสิยาวๆ พุ้น รังมัน ฮังยาวๆ แตนกาบ เป็นร้อยแม่พุ้นเด้ ฮังบักยาวๆ ดูท่านผู้ชม อันนี้คือรังแตนนะจ๊ะ ตอดเจ็บคือหยังนี่ เนาะ พุ้น เป็นร้อยแม่ มีแต่แม่ใหญ่ ฮังหนึ่งอยู่ข้างนี่ ถามว่ามันตอดคนบ่ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมันก็บ่ตอดเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะระวังทำ นั่นรังหนึ่งอยู่ตรงนี้
อุ้ย สิหลุด
นี่รังหนึ่งอยู่ตรงนี้
หลุดโปกลงมานี่กระโดด
นี่ มันก็บ่ได้สูงเด้ แต่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดหยังมัน มันก็บ่เฮ็ดหยังเด้ มันเป็นแตนกาบกับแตนรัง แตนกาบมันสิเฮ็ดเรื่อยๆ ฮังมันสิบ่ฮ้าง งัวก็ปล่อยกินหญ้า ตัดหญ้าให้มันกินเนาะ บรรยากาศเถียงนา แต่มื้อนี้ก็ค่อนข้างมืดฝนอยู่เด้ บาดแดดบาดมืดฝน แดดเริ่มออกมาอีกแล้ว ทำข้างหมากแตงเนาะ แตงกำลังเป็นหมาก บ่าวหมีว่าสิเอาดอกกระเจียวขึ้นมาปลูกฝั่งนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นที่ว่างหลายเนาะ รอดู ระวังแตนตอดเด้อทำ มันหลุมลงมานี่นะ เพราะว่าหามไปหาหมอแล้วฮะ แตนหลายปานนี้ วันนี้ไม่มีฝนเนาะ เมื่อวานเนี่ยฝนตก กลางคืนก็ตก ตอนเช้าก็ตก มื้อนี้บ่มีฝน แต่ก็มืดๆ อยู่เด้พี่น้อง ลมเริ่มมาแล้ว เดือนหน้าข้าวออกแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวประดับดินเนาะ มื้อเช้าก็พากันลงไปตักบาตร ทำบุญให้บรรพบุรุษ ได้หยังกินเที่ยงยายบุญมื้อนี้
บ่ได้ถือลงมา
บ่ได้ถือกับข้าวลงมา
บ่ถือแนวกิน เอาติบข้าวลงมา
ถือติบข้าวมากินหยังละบาดนี้
บ่จัก
ไปสับหน่อไม้มาแกง หน่อไม้น่ะบ่ได้อึดดอกพี่น้อง ยามนี้นี่ ในกอข้างเถียงก็มีนี่ ข้างสระก็มี อยู่สระบัวก็บ่ได้อึดหน่อไม้ ยามนี้บ่ได้อึดหน่อไม้กินเนาะ ปลาก็บ่ได้ลงโต่ง มื้อเช้าอยู่ไผมายามโต่งบ่
บ่มีหยัง
บ่มีปลาบ่ ที่น้ำไหลอยู่
ไปเรียนบ่ลงค่ะ
ถ้ารอลุ้นยามโต่งก็บ่ได้ยามจักเทื่อ
บ่ลง
ฝนบ่ตก ตกกะพอปล่อยๆ ตกบ่แฮงคือช่วงก่อนดำนา ฝนตกแฮงครับ พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
สบายดีอีหลีเนาะ กินแล้วก็นอน บรรยากาศดี